น่าจะฟันเหล็กนะฟันแม่งก็คาบเหมือนกันนะ คาบแล้วเอาไป อีอีติวอะ
จริงๆอาเลอร์ต้องใช้ใช้ชื่อนี้ด้วย
สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน
อาเลอร์คาบพลัก
วันนี้ก็จะมา นี่ โอเคดี นี่ครับ
มีแต่เจ้าได้ฮัก
ก๋วยเตี๋ยวขอยืมแป๊บหนึ่งนะ
คาบพลักเลยนะ
นี่ครับ รูบิกนะครับ จะมารีวิวรูบิก
แบบกลัวคนอ่านแล้วจะไม่เข้าใจไงเลยต้องเน้นเสียงให้ชัดเจนคาบพลักค่ะ
ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้า ข้างข้างหน้าครับ นี่ครับ จะเป็นรูบิกแบบนี้ นี่ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับจะเล่นสูตรให้ดู เป็นสูตรครับ โอ้โอ้จ่ายแล้ว นี่ครับ เป็นแบบนี้ ครับผม ก็เป็น สูตร สูตร ที่ง่ายที่สุดแล้วครับ เนี่ยเป็นสูตรแบบนี้ นี่ครับเป็นสูตรง่ายที่สุดในโลก เป็นสูตรนี้ครับผม สูตร นี่ครับ เล่นด้านไหนก็ได้ครับ ผมจะเล่นด้านสี แดงครับ สีแดงกัน สีเขียวกันครับ นี่ กลาง กลาง อ่ะ นี่ครับมันก็เป็นสูตร เป็นสูตรแบบ
เดี๋ยวเรื่องเดียวก็
ดีครับ จะเป็น
หลักฐาน
นี่ครับ เนี่ยผมจะทำอะไรให้ดู นี่แบบนี้ครับ แก้ได้ไหมครับ ได้
เอาส้มตำ
นี่แบบนี้ครับ เป็น สูตรที่ผมนำมามา เพิ่งได้สามสูตรนะครับ สูตรที่สี่เป็น สูตรหกสิบสามครั้งเอ้ยหกสูตรที่สาม สิบสามครั้งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ